สวัสดีค่ะแม่เหมียวนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ และรถที่อยู่ด้านหลังของแม่เหมียวนะคะ เป็นรถรุ่น DBL XLT ค่ะ หรือว่า 4 ประตูเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ รถคันนี้เป็นสีดำค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นของพี่ปรีชานะคะ FC จากกำแพงเพชรนะคะ พี่ปรีชาแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูทีละจุดเลยนะคะ เริ่มจากด้านบนค่ะ สกู๊ปทรงฟิตนะคะ เต็มผืนฝากระโปรงแบบนี้นะคะ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับสีดำด้านและตัดเฉดด้วยสีแดงนะคะ และมีกระจังหน้า มีโลโก้มามัสแตงแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ กระจังหน้าแรปเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับไฟ 3 จุดแบบนี้นะคะ สีขาวตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำนะคะ และมีตัวหนังสือ FORD สีดำตัดขอบสีแดง ในส่วนของไฟตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากจะได้เป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจัดให้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะกันชนหน้า Hamer นะคะ เป็นกันชนหน้าเหล็กขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงโอเมก้า สองจุดแบบนี้นะคะ ลากจูงได้ถึง 3 ตันเลยนะคะ และหลังป้ายทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนว่ามันสามารถเปิดขึ้นได้ อย่างนี้นะ เปิดขึ้นได้ไว้ทำอะไรก็คือเอาไว้เชื่อมต่อกับที่ลากจูงไฟฟ้านั่นเองค่ะ และด้านล่างนะคะ ด้านล่างจะเป็นตัวกันแข้งค่ะ สีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ เอาไว้กันแมลงหรือว่ากันหินกระเด็นขึ้นไปนั่นเองค่ะ ส่วนแขนยาวตัวนี้นะคะ เป็นเหล็กแขนยาวที่รองรับน้ำหนักของกระจังหน้า Hamer ค่ะ โอเค ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ มาพร้อมกับใบพัด3 step และไฟ daylight แบบนี้นะคะ สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาเป็นแบบธรรมดาหรือแบบวิ่งแบบนี้นะคะ และลูกค้าเลือกเป็นตัว Red Eye นะคะ หรือว่าไฟ Devil นั่นเองก็คือเลือกเป็นสีแดง ซึ่งมันจะรับกันกับตัวสีแดงตรงนี้มาก ๆ เลยนะคะ ลืมค่ะตรงนี้ไฟ double light 2 step นะคะ ก็คือไฟตัดหมอก และไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัวค่ะทำงานควบคู่กันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ เอาละค่ะด้านข้างตัวนี้นะคะ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ มีหมุดให้ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และในส่วนของยางค่ะ ยางเนี่ยเป็นยางแฮนคุกนะคะ หรือว่ายางมอเตอร์เลนตัวนี้บอกเลยว่าตัวลายดอกยางเขาจะเป็นดอกที่ลึกแล้วก็ดอกชัดเจน เหมาะกับการวิ่งของ ออฟโรดนะคะทางขรุขระนี่ก็คือเข้ากันได้ดีเลยนะคะ ส่วนซีรีส์ยางค่ะ คือ 265/75 R16 นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กมาเวลสีดำนะคะดำล้วนเลย และขอบอกว่าคันนี้นะคะ ยกส่วนสูงขึ้น 2 นิ้ว ยกส่วนสูงขึ้น 2 นิ้ว ลูกค้าไม่ต้องดัดแปลงช่วงล่างนะคะ เพราะว่ามันรองรับน้ำหนักได้กับตัวโช้คเดิมจากโรงงานค่ะ และในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนสีเทานะ ติดตัวหนังสือ Wildtrak สีแดงแบบนี้นะคะ สวยรับกับตัวรถมากๆเลยค่ะ บันไดข้างเป็นบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ทนทานได้มาตรฐานที่สุดเลย แล้วก็ เบ้ารองมือจับคิ้วกันสาดราวหลังคาด้านบนนะคะ แมวเหมียวติดตั้งให้เรียบร้อยเลยค่ะ ในส่วนของ roll bar นะคะ เป็นของ TTY Off-Road แขนยาวรับกับตัวรถแบบนี้นะคะ ด้านบนค่ะเป็นตัวตะแกรงไว้วางของนะคะของ Outlander ลูกค้า request มาว่าอยากได้ Outlander นะคะ ไฟท้ายค่ะ เป็นไฟท้ายรมดำทอรัดนะคะ ปีกผีเสื้อ เวลาเปิดไฟเลี้ยวจะกระพริบแบบนี้เหมือนปีกผีเสื้อนั่นเองนะคะ ส่วนกันชนท้ายค่ะ เป็นกันชนท้ายของ GDD นะคะ แมวเหมียว built-in ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยมาให้ เพราะว่าสเปคเดิมเขามีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ เราก็ built-in ตามมาตรฐานเดิมเลยนะคะ และก็มีห่วงลากจูงตัวนี้มาให้ 2 ห่วงเช่นเดิมค่ะ ฝาครอบท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับดำเงานะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือ FORD ตัดขอบสีแดงและเว้นโลโก้ไว้แบบนี้สวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพาชมตัวรถหนึ่งรอบนะคะ ตัวนี้นะคะแม่เหมียวขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าเป็นรุ่น DBL XLT หรือว่า 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 92,000 บาท เป็นรุ่นสุดฮิตอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ คันนี้เตรียมไปส่งมอบให้พี่ปรีชาพรุ่งนี้แล้วนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบรถของพี่ปรีชาคันนี้นะคะ สามารถ capture แล้วก็แจ้งแมวเหมียวได้เลยนะคะ ว่าอยากแต่งแบบนี้นะคะ ติดต่อแมวเหมียวได้ที่เบอร์ 0614695461 นะคะ คลิปนี้ไปกันก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ